ผักชีใบเลื่อยนี่ขาดไม่ได้ อร่อยมากทำแกง นี่เลยนะครับ เราทำแกง นะทุกคนนะ แล้วก็ กุด พวกเครื่องปรุงนี่เราใส่เข้าไปหมดแล้วนะทุกคนนะ แล้วก็ใบนี้ ใบคล้ายๆใบพลูเขาเรียกใบชมป่อยอะ <laughs> ใบชมป่อยวะเบสใบอะไร
ใบชะพูพี่
ใบชะพู <laughs> โอเคใบชะพูโอเครู้เรื่อง เพี้ยนที่เป่ง โอเคแล้วก็เครื่องปรุงรสดีน้ำมัน นี่นะครับทุกคนนะเหมือนน้ำมันจะน้อยไปนะทุกคน
โหเยอะแล้วพี่
แล้วก็เราก็ไฟดูดิกองมันเริ่ม เป็นไงล่ะ เยี่ยมเลยโอเค รู้เรื่อง พอแล้วนะ เทน้ำมัน เราต้องเอาพวกนี้ขึ้นห้างนะครับทุกคนเพราะว่าเราต้องใช้อย่างนี้แหละมันจะสะดวกนะครับ บอกอีกนะแกงนี่ของแท้ นี่ทุกคนดูพริกแกงดูพริกแกงไว้
โอ้โห
ดูพริกแกงไว้นะ อร่อยไม่อร่อยนี่ดูจากสีพริกแกงนะครับพริกแกงหรือว่าพริกแกงนะเบ๊ะ
พริกแกง
นี่แกงเนื้ออะไรครับพี่ชัย
อะไรนะ
แกงเนื้ออะไรพี่เนี่ย
แกงเนื้อหมูนะครับ
อ๋อ
ใช่แล้วหมูตันนะ หมูตันแบบหมูที่เนื้อนั้นหนา เป็นไง
หอมมาก
เอาโปร
ของแท้ทุกคน หอมอ่ะ
หอมพี่
เจอพี่แกงพี่นี่ เชต้องหลบซ้ายอ่ะ
<laughs> สุดตีนสุดตีนจริง
อ่า
นี่การทำอาหารอ่ะคือ
สุดไหม
อย่าแจกสูตรนั้นผมอยากจะแจกสูตรนะครับทุกคนนะ คือเราต้องควบ เครื่องปรุงหรือว่าพริกแกงให้เนี่ยให้หอมนะทุกคนนะ
อืม
แต่ก็แต่ละสูตรแต่ละคนนะเนาะ
อืม ดีจริงสุดเนี่ย
ขอน้ำมันน้อยไปหน่อยวะ โอเค
ตอนนี้ก็อยู่กัน4 คนนะครับนะมี เบสแล้วก็พี่ชัยแล้วก็ผมนะครับ
แต้มเลยนะครับทุกคนนะ
หอมมากเลย
นี่ยังไม่เสร็จนะ ถ้าเสร็จนะแจ่ม
อืม อืม
โอเค นี่ก็ใส่เนื้อเข้าไปแล้วนะครับทุกคนนะ ดูดิ ดูดิทุกคน ของแท้ ผมบอกเลยแกงอันเนี้ยของแท้ ดูจากคนทำนี่เหงื่อตก แสดงว่าอร่อย สุดยอด ของแท้
ป่าอะไรเปียบ
ใส่เข้าไปนะครับทุกคน ผักชีใบเลื่อย ใส่เข้าไป
แล้วแต่มันแค่แบบเขาทีเดียวแล้ว
ดูดิทุกคน โอ้น่ากินมาก
ก็
อันนี้รอจนน้ำแห้งนะทุกคนนะ ประมาณอาทิตย์ใส่ ให้อาทิตย์ใส่ก่อน หยาคน ก่อนเลยใส่ ของแท้ โอเค นี่ใบมะกรูด ใส่เข้าไป
เออ
นี่น้องหันก็ เสร็จแล้วนะครับน้องเบกก็ได้กลับบ้านเลยใช่ไหมสอน
ใช่พี่
ของแท้เลยใช่ไหม
ของแท้
ของแท้นะครับทุกคน โอ้โห เดี๋ยวมีแรงอ่ะ ของแท้
ยากแปะ
นั่นแหละทีนี้ฮัน มันเป็นยังไงเอาช้อนเล็กเอาช้อนเล็กเอาช้อนเล็ก จิตแจ่มนะสมุกิเดอร์
ยากแปะ
สุดยอดของแท้ ของแท้เลยนะ
อร่อยจริง
สอนสักคำดู สักคำด้วยเหรอ
ยาแปะ
อยากไป
นุ่มมาก
นุ่มป่ะ
นุ่มจริง
เครื่องเน้นๆเลยนะครับทุกคน
ยาแปะ
<laughs> อร่อยจนตัวสั่นเลยนะครับพี่ FC
ใช่
โอ้โหของแท้
ไม่ต้องเคี้ยวเลย
ไม่ต้องเคี้ยวเลยนะครับ
นุ่ม
นุ่มละมุนลิ้น อ่า
ดูดูดู
อย่าแปะ
ของแท้
อีไปร
ที่แปร
อย่าแปะ
เครื่องปรุงราชนานะทุกคน
อร่อยจริง อืม อร่อยมาก
ของแท้ <laughs> กินเส้นเป็นโรคตาย <laughs> ได้อยู่นะ
อืม ข้าวไม่ทันได้กินแต่ข้าว
โอ้โหแม่งเผ็ดว่ะสุดยอดเลยอะ
อืม
เนี่ยแหละรสชาติที่ต้องการ
มึงชอบใช่ไหมแบบนี้
อยู่บ้านนี่กินเผ็ดไม่ได้เป็นประจำ
อืม
เวลาว่างๆอะ
มึงกินเผ็ดแค่ไหนวะ
ขนาดกูทำแกงกูใส่พริกแกงยังไม่พอเลยกูต้องใส่พริกแห้งเพิ่มอะ
พริกแกงแค่ไหนอะ
เอามา พริกแกง ถ้ามีพริกป่นก็ใส่กับพริกป่น
อืม
ไม่ใส่พริกแห้ง ผมเป็นคนกินเผ็ด นานๆกินที
อืม
นานๆกินเผ็ดที
อร่อยจนน้ำตาไหลเลย ชูรสมันเยอะไปเปล่าพี่ใส่อะ อ่ะ โอ้โห โอ้โห เป็นไงพี่
อร่อยมาก เหลือเยอะมากทุกคน
ว้าว
อ่ะเลยอุ๊บ
อุ้ยสุกะ
นี่นะสาวก็กินข้าวไปเยอะมากทุกคน
อร่อยมาก
อร่อยดิ
นุ่มมาก
ของแท้ น้องฮันไม่ไหวเหรอ
อร่อยครับ
น้องเบนเนี่ยกลับบ้านแล้วนะ น้องเบนติดธุระ
หายเผ็ดเอ้ยมันหายร้อนอย่างถ้าหายร้อนเนี่ยผมกินคำใหญ่ๆโตๆโชว์เลย
อืม
จริง มา คราวนี้กินจริงๆละไม่นี่ละ
โอ้โห
มันอร่อยจริงๆนะแต่แค่ว่ามันร้อนไง มันร้อนแล้วก็มัน
แล้วค่อยๆกินดิ
ใช่
โอ้โห
อืม อร่อย
น้องสอนเดี๋ยวนี้กินเยอะ
อืม
แล้วก็กินน้อยมาก
อร่อยพี่เลยกินเยอะครับ พี่ชัยทำกับข้าวเก่ง
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อันนี้เราก็อยู่บนห้างนะ
ดู
ก่อไฟ
มาขออีกคำหนึ่งแล้วกัน
ดูบรรยากาศดีมากทุกคน
ขอคำโตๆอีกคำหนึ่ง มันอร่อยเกินไปวะ
เหรอ
อืม
จะหมดเลยเหรอ
มันอร่อย มันอร่อยเกินไปผมหยุดกินไม่ได้
อืม อือหือ อือหือ อือหือ
เอาอย่างพี่
อืม โอ้โห อืม ของแท้
เออ
อร่อยไหม วะ
เต็ม10ให้1,000
โอ้โห ง่วงยัง
เผ็ดอยู่พี่
เพลอยู่นะโอเค
ผมเริ่มหายเผ็ดละ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรากินข้าวเพียงเท่านี้นะครับนะเราก็จะเข้านอนแล้วนะครับ PFC นะ ไม่มีอะไรมากนะก็ดอก็จะพาทุกคนนอนแล้วนะครับ PFC เนาะ ตอนนี้น้องสอนก็เข้าไปนอนแล้วนะครับทุกคน ไฟก็ดับเสร็จแล้วเนาะ นะครับทุกคน น้องสอนก็นอน แล้วนะครับ PFC นะ ส่วนผมก็ น่าจะนอนบนเปลด้วยนะครับ หรือว่าอาจจะ นอนบนพื้นนะครับทุกคนนะ นี่เดี๋ยวผ้าห่มไว้นะครับบรรยากาศดีมากทุกคน เดี๋ยวเรานอนกันเลยนะครับ นอนบนพื้นนะครับ อากาศหนาวมาก เมื่อกี้เหมือนมีตัวอะไรเดินมาข้างล่างหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ค่ำๆดึกๆนะพี่ FC หายไปไหนแล้วไม่รู้ น้องสอนก็นอนอยู่มุม น้องสอนก็นอนอยู่มุมนู้นนะครับพี่ FC เสียงอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นสัตว์เข้ามาในแถวเขตหมู่บ้านหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะพี่ FC แล้วก็หาไม่เจอเหมือนกัน เดี๋ยวเรานอนกันต่อนะครับทุกคนนะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคนนะ